ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บ่ได้อัดคลิปโดนล่ะ มื้อนี้จะมาถ่ายคลิปวิดีโอแบบ มาตรวจโควิด ก่อนที่จะกลับเมืองไทย ก่อนที่จะกลับเมืองไทยก็ต้องตรวจโควิด แล้วก็อะไรอีกอะ ไม่รู้ว่าทางการไทยเขาต้องการอะไรอีก ไอ้คลินิกมันปิดจักโมงอะ คลินิกปิดจักโมงอะ นี่เด้ เปิดแปดโมงฮอดสองทุ่ม วันเสาร์เปิดเก้าโมงฮอดสิบหกเหรอ ย้านเด้
ย่าน
ย้านจังเลยอะ เป็นครั้งแรก กูบ่เคยตรวจ
ย่าน
ย้านเจ็บอะ
สัตว์ตาย
บ่ค่อยมีคนวะ บ่ค่อยมีคนอะ เราต้องเข้าไปห้องนี้ อันนี้ก็นั่งรอ ก็ไม่มีคนเนาะ
ทำไมอ่ะแม่น
ก็มาตรวจโควิดตัว
Krever de passnummeret i bekreftelsen, vet du det?
เอาไป ikke.
Nei, jeg kan skrive det. Så har vi passnummeret.
Vi kan si vi skal reise inn Thailand, men vi skal mellom landene på, på Danmark først.
Ja.
เขาต้องเอาอหย่างอะ
โมโหเขาต้องเอา pass number พร้อมบ่เขาต้องเขียนพร้อมบ่
Jeg tror ikke de trenger det til Thailand, jeg tror det bare er Kina som krever det.
เอ้า
Men jeg kan ta det.
อืม มันต้องไอ้ pass number เขาต้องเขียนลงไปบ่อย่างบ่ความหมาย
อืมบ่รู้แหล้ว
บ่รู้กันเนาะ
Reiser dere på søndag, eller?
ยะ
Ja.
Riktig. Vi vi kommer til å få svar i morgen, ikke sant? Inn til i morgen.
Ja. Fram til nå så har det alltid kommet inn klokken ti dagen etter, så
Mm.
når på søndag reiser dere da?
Uh,
ฉี
จักโมง
อ่าจักโมงวะ
แฟน
สามโมงห้าสิบห้าเออสามโมงห้าสิบห้า
Klokka klokka halv ti.
Klokken halv ti, ja.
Cirka. På morgenen på søndag.
Ja. I utgangspunktet kunne du tatt det litt tidligere i dag, men <laughs> ja. Nei da, det har jo alltid kommet inn klokken ti dagen etter, men det er jo, vi gir jo aldri garantier, så ja.
Mm.
<laughs>
ก็
Så er det nesa.
บ่เป็นตาย้านดอก
Prøv å bare slappe av, den skal ganske langt bak. Beklager. Sånn, nå holder jeg den der. Noen sekunder til bare, og så ferdig. Den er ekkel, jeg vet det, den er vond. <laughs> Ja. Jeg tok den selv på syttende mai fordi jeg skulle være sammen med noen familiemedlemmer. Jeg hadde glemt hvor ille jeg syntes den var. <laughs> Sånn.
อิหยัง
Ok, da var det neste person.
Jeg lurte på
ตั้งตัว
โอ้ ไม่เรีย
อย่าเป็น นั่นเป็นนี่
Men skal de ha hurtigtest også?
มึงส่ง hurtigtest พร้อมติ มึงได้สั่งติ
Nei,
นาย
nei, ikke hurtigtest.
Nei, nei. Det var
เขาว่าเขาต้องเอาผ้าสักอย่างเหรอ
Trenger vi det også, eller? Hurtigtest?
Nei, det, nei, det sto bare P C R pluss attest pluss hurtigtest Danmark.
มีคนเขียนสิติ
บ่รู้บ่บ่ได้เขียนเพราะเย็นให้กูติ๊กตัวนั้นกูตามที่เราบอก
เขาเขียนว่า hurtigtest มึงได้กดพร้อมเลยเหรอ
โควิด test P C R test and English certificate of English บ่รู้แหมกูก็เฮ็ดตามที่บอก
Men vi skulle ikke ha hurtigtest.
Nei. Jeg skjønner ikke hvorfor det skulle vært behov for det. Det, det skulle eventuelt være hvis man ikke hadde fått svar på den, så kommer man gjennom Danmark med hurtigtesten. Så det har bare en det, det er ikke noe behov for hurtigtest for dere, altså.
Hurtigtest er på tid for svare bare femten minutter.
Sånn, det er sånn antigentest som man får svar på tjuefem minutter, men det er ikke noe behov for det for dere for det.
เงินก็บ่ได้เตรียมมาหลายเด้อค่ะ
บ่ได้บ่ได้คลิกเอานี้เพราะเย็นให้คลิกตัวนี้ไง
เขาว่าต้องเอาอยู่บ่ล่ะ
ว่าเขาเขาคลิกนี่เขาบ่ได้คลิกนะ P C R test มันแสบดังกับตัวนี้ดิตัวมันตาตกนะมันตา
Ja, da var det ned med
โอ้ยกูเป็นหวัดแล้วเนี่ย
Da holder jeg den bare der. Noen sekunder til bare. Det er heldigvis fort gjort, da.
Mm. Det er ikke så ille som jeg trodde det.
Nei, var ikke det?
หลับตา
Da holder jeg den bare der. Noen sekunder til.
เป็นไงเป็นไง
Ja, man får tårer.
จำคลิปเบิ่งดอกว่าสิเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเสร็จบาง
ตรวจเสร็จแล้ว
สิบ่
ปวดทั้งหัว เจ็บดังก็เจ็บ ตอนนี้กำลังกลับบ้าน
บ่ไทยน่ะ
หายหน้ายังก่อนตอนนี้สภาพแบบโอ้ย
เออ
แย่กว่าเดิมอีก
เออรู้แล้วที่ค่ะ
รอฟังผลพรุ่งนี้นะคะ ไม่เป็นไรหรอก
บ่ถ่ายหน้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
บอกให้ถ่ายเห็นหน้าตัว ถ่ายเห็นหยังซั้น
อ่ะ
บ่เห็นหน้าโตนั่นตั่วเว้า
บอหนาเฮาบ่ให้ บ่อยากถ่าย อากาศดีได้มื้อเนี่ย โอ้แบบครั้งแรกที่ไปตรวจ ปวดหัวแบบ อันเนี้ย พี่นาง อากาศดีดี บ้านอยู่นี่ เธอ กลับกล่องจั่งใดวะ
ไหลออกมาตอนแรกอยู่ซื่อไหลมาเองอะ
ไปตรวจโควิดมา
มันเจ็บหรือเย็นสิเจ็บหรือสิเย็นกูบ่รู้กันนะ
ทำไมหน้าฉันใหญ่จัง โอ้ยสวยนะเนี่ยฉันก็ขาวอยู่เด้อล่ะโอ้ย บ่ค่อยชมเจ้าของโอ้ยพอกันที่บ้าน โอ้ยค่อยคลิปโดนละห่วงนอนทาง อันนี้รถเอียงก็คือ ฮะ
พยาบาล
อากาศดีมื้ออื่นก็อากาศดี อาทิตย์ก็อากาศดี อ่า ประเทศนี้มีแต่วงเวียนทั้งนั้นแหละโอ้ ไปเจอกันที่บ้านเด้อค่ะ